ทรูแบงคอกลั่น ขอถ้วยแชมป์ FA ครับส่งท้ายปีนี้ วอนแฟนบอล เข้ามาชมกันเยอะๆ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน หลังไม่ได้คว้าแชมป์รายการนี้มานานแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่แฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ ก็ได้ผิดหวังกับทีมชาติไทยกันไปแล้ว ที่ไม่สามารถ ผ่านเข้าสู่รอบ 3 ศึกฟุตบอลโลก ที่จะไป อเมริกาเม็กซิโก แล้วก็แคนาดาได้นะครับ ในปี 2026 ซึ่งไม่ต้องเสียใจไปหรอกครับคุณผู้ชม เพราะว่าตราบใดถ้าเราเอาชนะญี่ปุ่นไม่ได้ เราเอาชนะเกาหลีไม่ได้ เรายังเอาชนะซาอุไม่ได้ เรายังแพ้ทีมพวกนี้อยู่นะครับ การไปฟุตบอลโลกมันไม่มีความหมายครับ มันไม่ช่วยอะไร เราต้องกลับมาพัฒนาสโมสรของเราครับทำสโมสรในประเทศให้แข็งแกร่ง ปูพื้นฐานรากหญ้าตั้งแต่เด็กๆนะครับ ให้มีทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่เก่งนะครับยิงประตูได้ดี เลี้ยงแหวก2เลี้ยงแหวก3แหวก4แหวก5ได้ ทำแบบนี้นะครับ ปูพื้นฐานกันแบบนี้ คือช่วยกันสนับสนุนสโมสรฟุตบอลของไทย ให้มันเติบโตให้มันเจริญก้าวหน้าให้มันแข็งแกร่ง เมื่อนั้นนะครับ เราจะเอาชนะเกาหลีใต้ได้ เราจะเอาชนะญี่ปุ่นได้ เราจะเอาชนะซาอุได้ มันไม่ต้องมาลุ้นให้ เหนื่อยให้เมื่อยตุ้ม ในแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจอะไรทั้งนั้น เราต้องทำด้วยตัวเองครับคุณผู้ชมและมันไม่มีสูตรลัด ไม่มีทางลัดในเส้นทางนี้อย่างแน่นอนครับ มันจะมีอุปสรรคขวากหนามมากมายอย่างแน่นอน เพราะฟุตบอลโลกเนี่ยเขาสร้างกันมาเป็นร้อยปีกว่าเขาจะได้ไปอะครับ แล้วเราทำมากี่ปีนะครับ เราเพิ่งเริ่มนะครับแล้วเราจะไปเลยเหรอใช่ไหมครับ เราโฟกัสผิดจุดครับ ผมบอกเลยว่าเราโฟกัสผิดจุด เราต้องโฟกัสจากทีมชาติชุดเด็ก ทีมชาติชุด U17 สร้างให้เขาเติบโตแล้วก็ไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่น U17 แล้วนั่นคือเราต้องโฟกัสตรงนั้นต่างหากครับ เราถึงจะได้ไปฟุตบอลโลก ฉะนั้น ผมไม่เสียใจเลยครับที่ทีมชาติไทยตกรอบนะครับ เพราะว่าฟุตบอลมันไม่มีสูตรลัดครับ ไม่มีทางลัดอย่างแน่นอนครับนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่ครับอ่ะเรามาดู นะครับ มาช่วยเชียร์ ฟุตบอลไทยนะครับ ในการชิงแชมป์บอลถ้วย FA ครับ ถ้วยที่เก่าแก่ของเมืองไทยอีกถ้วยหนึ่งนะครับ โดยเขาจะเตะรอบชิงชนะเลิศนะครับ ในวันที่ 15 มิถุนายนนี้แล้วนะครับ โดยคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันที่สนามดราก้อนโซลาร์พาร์คจังหวัดราชบุรี ในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ แล้วถ้าหากจบ 90 นาทีเนี่ยทั้ง 2 ทีมยังเสมอกันอยู่นะครับ ก็จะต่อเวลาพิเศษครึ่งละ 15 นาที และหากยังไม่ทราบผลแพ้ชนะ จะต้องมีการตัดสินด้วยการเตะลูกจุดโทษครับ เพื่อหาผู้ชนะครับและหาแชมป์ต่อไป โดยแชมป์รายการนี้จะได้เงินรางวัลนะครับถึง 5 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ รวมไปถึงนะครับสิทธิ์ในการ ผ่านเข้าไปแข่งขัน AFC Champions League Elite รอบ Play-off ส่วนทีมรองชนะเลิศครับจะได้เงินรางวัล 1 ล้านบาท และนอกจากนี้ครับยังมีเงินรางวัลพิเศษจากช้างสปอร์ตแมนชิพอวอร์ด สำหรับนักฟุตบอลผู้มีน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยม ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์อีกด้วยครับ โดยรายการนี้ครับโค้ช แบนทศตวรรณศรีปานนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ก็ได้ลั่นวาจาว่าปีนี้เป็นปีที่เรามีความคาดหวัง และมุ่งหวังที่จะเป็นแชมป์ถ้วยใบนี้ให้ได้ เราพยายามสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆ และแก้ไขให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้น และมั่นใจมากขึ้น ที่เราจะเอาชนะและเป็นแชมป์ในปีนี้ให้ได้ดราก้อนเข้ามาในรอบนี้ได้ เขามีฝีมือแน่นอน มีจุดเด่นมีจุดดีแน่นอน เราพยายามที่จะเตรียมทีมของเราให้ดีที่สุด ซ้อมด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและมั่นใจ พร้อมกับแก้ไขข้อผิดพลาดที่ผ่านมา และเติมเต็มสิ่งที่เป็นจุดดีให้แข็งแกร่งขึ้น โค้ชแบนก็พูดแบบนี้นะครับ และยังกล่าวต่อไปอีกครับ ว่าอยากให้แฟนบอลทั้งสองทีมครับ เข้ามาให้กำลังใจและมาเชียร์ทั้งสองทีมกันเยอะๆ คิดว่าวันนั้น จะเป็นเกมประวัติศาสตร์ที่ทั้งสองทีม ได้มีโอกาสที่มาเจอกัน ไม่ได้มีง่ายๆ เชื่อว่าวันนั้นจะเป็นเกมที่สนุก อยากให้แฟนบอลเข้ามาชมและสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันครับ เพราะเราไม่ได้ถ้วยรางวัลแบบนี้มานานแล้ว มันเป็นโอกาสที่ดีของทุกคน ส่วนทางด้านนิติพงษ์เสรานนท์ครับ นักเตะแบ็คขวาของทรูแบงคอกบอกว่า เป้าหมายของเราอย่างที่โค้ชบอกตั้งแต่ต้นฤดูกาลเราพยายามเน้นมาทุกนัด ตั้งแต่นัดแรกจนถึงรอบรองชนะเลิศ และได้เข้าชิงในแมตช์นี้ เป้าหมายของเราคืออยากได้แชมป์ ขณะที่สมชายมากมูล ผู้จัดการทีมดราก้อนปทุมวันครับ ก็ได้บอกว่าเกมนี้เราได้เจอกับทีมที่ดีที่สุดของประเทศ มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผลการแข่งขันและการจับสลากในรอบนี้ ในรอบต่างๆ ก็เอื้อทำให้น้องๆมีความพร้อม เราก็มีหลาย ๆ อย่างที่พร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมของเรา ส่วน True Bangkok United เป็นทีมที่เล่นได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ แต่เราก็มีวิธีการของเราตามสไตล์ของเรา เกมนัดชิงทุกอย่างเป็นไปได้หมด เราก็คาดหวัง มันจะเป็นเกมที่ดีของดราก้อน ก็ขอเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจนี่คือเกมที่ดีที่สุดของดราก้อน ที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ ได้เจอกับทีมที่ดีอย่าง True Bangkok United เราคาดหวังถึงเกมที่มีคุณภาพ นะฮะส่วน ชินพงษ์รักศรีนะครับนักฟุตบอลของสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี ก็ได้กล่าวว่าการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก และเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเพราะเป็นทีมน้องใหม่ที่มาจากไทยลีก 3 ขึ้นมาไทยลีก 2 และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการนี้ ดู True Bangkok United เล่นอยู่แล้ว เขามีจุดเด่นตรงที่เข้าอยู่ในลีกที่สูงกว่าแต่ก็มีการทำการบ้านมาตลอดคิดว่าเราทำได้แน่นอนเกินร้อย ก็ฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่สโมสร2สโมสรนี้นะครับคือทั่วประเทศนะฮะ ช่วยกันสนับสนุนบอลไทยนะครับ มันเป็นขั้นบันไดอีกไม่นานหรอกนะครับถ้าเราช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมนะฮะมันไปบอลโลกแน่นอนอยู่แล้วมันอัตโนมัติอยู่แล้ว เพียงแค่เราโฟกัสไปที่บอลเด็กเท่านั้นเองครับ เอาแชมป์โลกจากบอล U17 ก่อน แล้วถ้าเราได้แชมป์โลกจากบอล U17 แล้วนั่นแหละเราถึงจะได้ไปบอลโลก มันก็มีเท่านั้นครับ มันรองรับเหตุผลกัน นะครับอันนี้ไม่ต้องมาเชื่อผมทั้งหมดนะครับให้เราไปทำแล้วก็พิสูจน์นะครับผมแค่ guideline ให้เฉยนะครับผม โอเคครับ ปิดท้ายข่าววันนี้ครับที่พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกุนซือช้างศึกทีมชาติไทย ได้เผยอะไรบางอย่างโดยเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในแฟนเพจ Facebook Sport Hero และวิดีโอคอลกับปลายสายที่ถามเรื่องของชนาธิปสงกระสินกับธีรศิลป์แดงดาหลังทั้งสองคนไม่ได้ลงเล่นในเกมบุกไปเสมอจีน 1-1 โดยโค้ชซิโก้ได้ตอบคู่สนทนาไปว่าครับอย่าไปโฟกัสแค่เจกับมุ้ยวันนี้งานโค้ชเป็นหน้าที่ของเขาก็คืออิชิอินั่นแหละครับ ปล่อยให้เขาเลือกตัวผู้เล่นเถอะอิชิอิเขาเป็นโค้ชเขารู้ว่าควรจะใช้ใครจริงๆมันยังมีอีกหลายคนแต่อาจยังไม่ถึงเวลาหรือมีอาการบาดเจ็บซึ่งเราไม่รู้หรอกว่านักบอลแต่ละคนเป็นยังไง พร้อมขนาดไหนแต่พี่คิดว่าเราพร้อม support อิชิอิ อยากให้เขาทำอีกสัก4 ปีหรือ8 ปีเลย อันนี้คือความเห็นของอดีตโค้ชทีมชาติไทยครับ ซึ่งขนาดโค้ชคนไทยนะครับยังส่งเสริมโค้ชญี่ปุ่นเลยครับแล้วเราจะพูดถึงโค้ชคนไหนล่ะครับคุณผู้ชม นะฮะผมต่อให้ เอาเก่งระดับเทพมาทำตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ไปหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้ปูพื้นฐานตั้งแต่เด็กไงครับโอเคครับถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ